สวัสดีครับอาจารย์ที่รักนกเขาใหญ่ทุกท่านครับ แดดลมลมตกครับเจ็ด สิบเจ็ดนาฬิกา สี่สิบแล้วล่ะครับ นะครับ เป็นโซนป่าอ้อยครับผมอยู่ ใต้บ้านวังแสนสุขครับผมนี่ครับป่าอ้อยเขาเจ้า ปูนกับผมใช้อยู่ไกลเติบอยู่ครับ ประมาณเกือบสามร้อยเมตรครับ เดี๋ยวจะค่อยๆให้เบิ่งน้ำกันครับอาจารย์ครับขออนุญาตรายงานช่องอิสานบ้านผู้ใหญ่น้อยครับผม กับผมรองนายกไพฑูรย์ครับ พูนค่ะอาจารย์ ใส่ไปตรงโพ่นนะครับนั่นแหละครับใช้ต่ำๆนะครับบ่เกิน สองเมตรนะครับ มันบ่มีหม่องใส่ครับในป่าอ้อย เดี๋ยวเข้าไปใกล้ๆเบิ่งอีกทีนึงครับด้วยความเคารพครับ ขออนุญาตนะคะอาจารย์ ป่าอ้อยก็สิประมาณท่วมหัวแน่ เพียงข้อแน่ตัวเตี้ยก็สิประมาณเพียงเอิกนี่แหละครับ จัดแล้วครับเดี๋ยวเข้าไปใกล้ๆอีกทีนึงเนาะครับ นี่ครับอยู่โพ่นนี่แหละครับอาจารย์ครับ แป๊บนึงครับ นี่ครับอาจารย์ครับ เป็นนกดำๆครับดินๆเนี่ยครับ พอสูงนะครับอาจารย์พอดีเต้นถึงเนี่ยนะครับผมใส่ เมตรสองเมตร นะครับใส่สองหลัก สองหลักครึ่งๆนะครับนี่ครับ นี่ครับ นี่ครับตั้มๆนี่ครับนี่ครับใส่อยู่ประมาณ ตั้มๆนี่ครับอาจารย์ครับนี่ครับ ครับผมเดี๋ยวแป๊บนึงครับอาจารย์ครับ นี่ครับอาจารย์ครับ ผมยังไม่ทันได้ถอดพะเนียดลงดินนะครับ เป็นนกดำๆครับอาจารย์นี่ครับ บ่ใครชัดปานใดครับ แต่จะเอาพะเนียดลงดินเบิ้งครับอาจารย์ครับ นี่ครับใส่เป็นโพ่นครับผม นี่ครับป่าอ้อยข้าเจ้าครับ ตะเว้นกับจีตกดินแล้วล่ะครับผม ขออนุญาตแป๊บนึงครับอาจารย์ครับ ขออนุญาตนะครับอันนี้อยุตีนโพ่นนะครับ เป็นนกดำๆครับอาจารย์ครับ พานต้นครับนกดำครับผม คุณพ่อผู้ใหญ่หน่อยเบิ้งได้ด้วยครับ เป็นนกดำๆครับผม กับบลูคือกันครับไม้นี่เพิ่งเคยมาครับลงมาในป่าอ้อยเขาเจ้า อยู่หลังบ้านวังแสนสุขครับผม ขออนุญาตด้วยความเคารพครับ ออกมาผู้เดียวครับค่ำๆครับมาเบิ้ง ทีมงานโลกาให้ครับผมมื้ออื่นจะมาปั่น ด้วยความเคารพครับขออนุญาตรายงานช่องอิสานบ้านผู้ใหญ่น้อย ขอให้พวกท่านสุขภาพแข็งแรงอยู่ดีมีแห้ง ทุกทุกท่านทุกชมร่มครับ วันนี้ขออนุญาตลาไปพร้อมครับ เฉลยเจ้าวันไหมครับผม สวัสดีครับ